ขาก็ปวดปวด จะเป็นไวเดี๋ยวมันละลาย ดูใช้กล้องไปสูงๆการเป็นตากล้องมันต้องทำให้ดีนะครับ มีเขานะครับผม มาถึงเขากันวันนี้มาหาหน่อไม้นะครับผม
มาล่าหน่อไม้หน่อไม้
มิมพึ่ง มันยังไงอะฝนมันตกหนักเลยนะครับผมก็จะมาดูผึ้งด้วยว่าจะเจอผึ้งมั่งหรือเปล่านะครับผม ถ้าเจอผึ้งก็อาจจะซัดผึ้งด้วยนะครับ ก็ เลย ตั้งใจมาดูหน่อไม้กันด้วยนะครับผมเนี่ยทางเละเลยครับผมดูดิ เละเทะเลยนะครับผมฝนตกหนัก ไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ป่า ไปครับ มาหาหน่อไม้ก็ไม่เจอเลยนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สามคน ก็ไผ่ ไม่มีหน่อออกนะครับผมเลยแงะมาเห็นไอ้ ผึ้งโพรงครับผม เกาะกิ่งเหมือนผึ้งหลวงเลย นี่ครับผม ถ่ายให้ดูครับผม
หลังใหญ่มาก
อยู่แบบนี้ไม่มีรังนะครับผมเดี๋ยวเขาก็ย้ายไปดู ที่ที่แบบมีโพรงนะครับผมถึงจะอยู่ ไป บางรังก็อยู่นะแต่ต้องเป็นต้นไม้ใหญ่ๆครับผม ไปครับ อ่ะก็ความลึกของเหวนะครับผม นี่ ผมยืนอยู่ข้างบนนะครับผม ตัวไม่ใช่น้อยนะครับผมตัวมิมนะแต่เจอแล้วนะครับผม ก็ คงไม่ได้หาแบบ จริงจังอะไรนะครับผมวันนี้มาหาหน่อไม้ก็ไม่มีหน่อไม้เลย แค่มาดูมิมกัน ก็เจอไว้หนึ่งหลังนะครับผมแต่ หลังใหญ่หัวน้ำใหญ่นะครับผมก็ คงจะตีแค่หลังเดียวนะครับผม เดี๋ยวให้เจ้าตัวเล็กตีนะครับผม เหมืองนะครับผมที่เขาขุดแล้วสูงด้วยนะครับผม น้ำนี่เขียวปิดเลยใสนะครับผมนู่นอีก นะครับผม ไปวิวสวยนะครับผม ไปครับเดี๋ยวไป ลุ้นมิมกัน ไปครับผมหวาดเสียวครับผมอยู่หน้าเหวเลยไปครับ จริงๆนะครับผมเนี่ย อ่ะเนี่ยนะครับผมมิมที่ผมเจอเมื่อกี้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะให้เจ้าตัวเล็กตีนะครับผม หัวน้ำใหญ่นะครับผมแต่จะฝ่อหรือไม่ฝ่อก็ลุ้นเอานะครับผม ก็วันนี้ก็ไม่ได้หามิมจริงจังนะครับผมก็กลัวช่องจะเหงา เลยมาถ่าย วิวมั่ง นะครับผมฝนก็ตกนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมกลัวช่องจะเหงานะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผมกดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับผม <coughs> แล้วก็ช่าง ทางช่องเพจอีกนะครับผมโยชิ Channel เหมือนกันสายล่าผึ้งนะครับผมแล้วก็ TikTok สายล่าผึ้งนะครับผมโยชินะครับผมแล้วก็ YouTube นะครับผมชื่อเดียวกันหมดเลย3อย่าง3ช่องนะครับผมก็ ให้เป็นกำลังใจ เจ้าตัวเล็กนะครับผมก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่มาติดตามรับชมนะครับก็เดี๋ยวรอเจ้าตัวเล็กนะครับผม ยังไม่มานะครับ เยอะตัวนะครับผม เลยลงมาดูข้างล่างนะครับผมว่ามีไหมก็เจอนะครับผมเป็นชายหน้ากันนี่ผมอยู่ชั้นที่2นะครับผมชั้นแรกนู่นเลย นู่นครับผมแล้วผมลงมานี่ เมื่อกี้ที่ถ่ายดูนะครับผมเป็นเหวเลยเนี่ยบ่อที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับผม ไปเดี๋ยวลุ้นมิมกัน ไปครับ อ่ะก็เจ้าตัวเล็กลงมาแล้วนะครับผมก็เตรียมพร้อมนะครับผม ก็เดี๋ยว ตีกันเลยนะครับผมเดี๋ยวดูกันนะครับผมไปครับ โอ้โหแก่นะครับผมเดี๋ยวเจ้าออกมาให้ดูว่ามีน้ำไหม ถ้าไม่มีก็ไม่เอาไปนะครับผมก็ ให้เขาขยายพันธุ์ไปเนาะแก่จัดเลย ไปเดี๋ยวให้เจ้าตัวเล็กตัดลงมาไปครับ อ่ะเสียท่าเลยครับผม <coughs> แก่ด้วยน้ำก็ไม่มีนะครับผม ก็ให้เขาฟักขยายพันธุ์ไปเอาไว้ปีหน้านะครับผมก็ จะได้มาหากันใหม่นะครับผมก็ช่วงนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับผมมีเพราะว่าฝนมันถึงหน้าฝนแล้วหมดหน้านะครับผม นู่นเลยเดี๋ยวจะมีอีกทีก็พฤศจิกานะครับผมแต่เพิ่งพอหาได้อยู่นะครับผมแต่ก็ไม่ได้หากันเลยนะครับผมวันนี้มาหาหน่อไม้นะครับผมก็ไม่ได้หน่อไม้ด้วยมิมก็ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับผมไปครับผมสวัสดีครับ
เอาไปทำดุยดุย
อ่ะนู่นน้องชายครับผม
พ่อ
ไปครับ
นี่ไปติดดุย